สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ เกม Roblox และวันนี้เรามาพบกับ map ลิฟต์สยองขวัญ กับมาพบกับสตางค์แดรี่นะคะ และตอนนี้เราจะตายเห็นไหมมีตัวใหม่เป็นอโมอา กับฮักกี้เรายังไม่เคยเจอเลย แล้วก็มีแมวน้อยที่น่ารักให้ใจ แล้วเขาบอกว่า impostor แล้วมันน่ารักมากเลยค่ะ คือตัวเล็กๆทุกคนจะมองเห็นไหมคะ ไม่ใช่อะไรคะทุกคน อันนี้เราต้องหลบ แต่อันนี้เราก็จะขี้โกงค่ะ คือเราสามารถกระโดดขึ้นบนนี้ ไม่เอาตรงนี้ สามารถกระโดดขึ้นบนนี้ได้ค่ะ แล้วตรงนี้มันคือที่ดีด้วยนะคะ คือตรงนี้ไม่มีใครขึ้นได้ คือมีแค่คนที่มี แต่ลังผักของเราไม่ได้ เราใครยำยำยำแถวนี้ ทุกคนยังเห็นชื่อว่ายำยำยำอยู่ใช่ไหมคะ มาแล้ว เตรียมตัวดู อันนี้เราก็ยังไม่เคยเจอ แต่ตอนนี้เราออกไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีบาเรียฝังทางมัน แบบเนี้ย มันฝังทางเราอะ โอ๊ย ตายหมด เดี๋ยว ไป อะไรยืนบนหัวกับเพื่อนค่ะ ก่อนจะรู้ โอ๊ย โอ้โหน่ามาแล้วกัน นี่ขึ้นไปเลยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็จะขึ้นบนนี้ โอเค เราแค่ได้อันนี้ค่ะ นั่นคือเกาะหายากค่ะ ที่เรายังไม่เคยเห็น มันจะมีแมวน้อยอยู่ค่ะความจริง แล้วเราสามารถสู้กับไอ้ตัวนั้นแค่ต้องให้คนหนึ่งตายแล้วก็ต้อง สามารถสู้กับมันได้ ก็แบบนั้นค่ะทุกคนแต่เราจะให้มันออกจากลิฟต์เราไป แต่เราจะบอกให้ถ้าเป็นคุณครูบาดี้รุ่นเนี่ยคนรู้ ว่าคุณครูบาดี้คนนั้นอะ เดี๋ยวไม่เคยเห็นด่านคุณครูบาดี้เลย ไม่รู้ว่าคุณครูบาดี้จะเป็นอะไรมั่งคะหรือว่านั่งรถเข็นมาตีเราหรือว่าไม่ใช่นั่งรถเข็นมาตีเรา แต่ตัวนี้นี่ อยู่ในลิฟต์เราว่ามันอยู่ในลิฟต์เรา ไม่รู้ว่าตัวนี้จีรอดจากคุณครูบาวดี้ที่ ขอดูคุณครูหน่อย ฮะไม่เห็นมีเลย
Warning. Demonic presence threat level 5 entering main laboratory.
โอ้โหไม่น่าใช่ โอ้ไม่น่าใช่คุณครูมั้ง มันน่าจะเป็นคุณครูบอดี้ในรุ่นที่ไม่ดี เขาคือคุณครูบอดี้เขาไปทำข้ามาค่ะทุกคนเขาน่าจะไปซิกแพค หรือ เราอยู่ในห้องนี้แล้วก็ มันสามารถมี3อย่างค่ะแต่ปกติมันจะไม่ให้เราเลยนะ อันนี้ก็จะวิ่งไปส่วนคุณครูได้จ้ะแล้วส่วนอันนี้ก็ แต่คุณครูน่าจะเป็นบั๊กนะ แต่ ก็จริงอ่ะคนนี้ก็ยังรอดอยู่ เดินแล้วไม่ชอบเลยหน้าทาง แต่เราขออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ขออยู่ตรงนี้ ถ้ามันเปิดประตูไอ้ตัวนั้นก็ดีนะแต่ว่าเราต้องเดินขึ้นบันไดก่อน ทุกคนอยู่ฝั่งนู้นโอ้โหไปอยู่ด้วยไปอยู่ด้วยไปอยู่ด้วย ไม่รู้เขาจะถีบเราไหมเพราะว่านั่นกันก่อนได้ไหม ถีบเรา ตรงนี้นะตัวอะไรมา หลอนมาตรงนี้อีกตรงนี้ก็หลอนเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็หลอนเหมือนกันตรงนี้ก็หลอน ตรงนี้ก็หลอนตรงนี้ก็หลอน เราต้องอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ ถ้าทุกคนลงไปนี่น่าจะโดนน้ำมันกิน หรือว่าไม่เคย เจอกับฮัง เขาชื่อว่าฮังนะ ไม่รู้เขาชื่อว่าฮังหรือเปล่าแต่คนนี้นี่เท่มาก น้องตังรู้สึกว่าคนเท่เพราะว่าเขาอะ เท่ตรงที่เขานี่ดู คนนี้เท่ไหมคะทุกคน ก็ต้องเท่อยู่แล้วเพราะว่า เราชนกันไม่ได้แล้วคนนี้เขาอยู่นิ่งแถมมีพระจันทร์นอนหลับ แต่ตอนนี้เราได้ยินเสียงคนกินน้ำนุ่นเต็ม โอเค นี่คือห้องค่ะแล้วนี่คือห้องหัวกะโหลก โอเคขึ้นมา อารมณ์ดีจังเพราะว่าได้ขึ้นมาได้ครับ ทุกคน เราสามารถขึ้นได้แล้วอันต่อไปคืออะไรฟานมืดเหรอ น่าจะฟานมืดนะคะเรายังไม่เคยเจอกับตัวฟานมืด ตัวฟานมืดเป็นอย่างไรเนาะ น่าจะเป็นแบบมืดๆหรือว่าเป็นแบบเด็กวิ่งเร็ววิ่งเร็ว แบบเนี้ย หรือแบบกระโดดสูง หรือแบบวิ่งเร็ววิ่งเร็วก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่า มันคืออะไรคะเมื่อกี้ เราอย่าเพิ่งกดโอ้ยทุกคนมันทำไม่ได้นี่มันทำไม่ได้ ทุกคนดูไปคนเดียวด้วยกัน ทุกคน ออกก่อนออกก่อนค่ะ เราบั๊กค่ะ ไม่ใช่ คือเรา คือเมื่อกี้มัน ผิดพลาดไปหน่อยค่ะ เมื่อกี้มันผิดพลาดค่ะเมื่อกี้มันอ่ะ ก็มันไม่ดีนี่มันต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็ไปซื้อด้านบน2อันเลยค่ะ โอเค วิ่งเร็วขึ้นปราสาทขึ้นปราสาทดีกว่า ขึ้นบนปราสาท นี่ไม่ปลอดภัยด้วยค่ะ คือเพราะว่ามันเป็นผี เมื่อกี้เห็นผีไหมคะ มันเป็นผี หรือเปล่า เมื่อกี้น่าจะเป็นผีแล้วมันมาแต่คนนี้เท่มากอุ้ยเดินได้ไม่ใช่บอทเมื่อก่อนเห็นเป็นบอท อีกแล้ว อีกแล้วแต่อันนี้มันคือ ตัวอะไรตัวอะไรอะเพื่อน เราต้องให้ใครสักคนหนึ่งไปช่วยเราค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะคนทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงมันมีบั๊ก เดี๋ยวออกเองค่ะ คนโดนัท อยากออก โอ้ยอยากฆ่าตัวตายเลยเย็น ทุกคนขอออกก่อนนะคะ อีกรอบนึงค่ะเพราะว่า เมื่อกี้อ่ะ มันอะกล้องมันอยู่นิ่งๆค่ะ ก็แบบเดิม แต่เพิ่มเติมคือเงินเราเริ่มหมด นี่ นี่มันมี เนี่ยนะ คือเราต้องซื้ออันกระโดดสูงค่ะเพราะว่ามันอะดี แต่การวิ่งเร็วเราไม่ต้องซื้อเพราะว่าการวิ่งเร็วมันแค่วิ่งเร็วเฉยๆค่ะ แต่มันเนี่ยแก้เรากลัวได้คือนี่คือการที่ทำให้เรากระโดดสูง แต่เราจะไม่วิ่งเร็ว แล้วก็ดีด้วยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคือเรามีที่ เยอะแยะ คือปัญหาคือ วัด
You picked the wrong house, fool!
มาแล้ว ดูคนอื่นอย่างแบบไม่สมสระ โอ้ยเพื่อน ได้มาบัตเติ้ลมาเลย โอ้โหทะลุ นี่แต่เขาเก็บเหรียญให้แบบมีความสุข เคสมันอะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแนวเกมนี้ค่ะแนวเกมแบบนี้ คือเราต้องหลบหนีภัยเป็นหลบหนีไอ้พวกผีแล้วเนี่ยอะไร อ๋อมองว่าตัวมองว่า แต่อมองว่าทำไมมาเป็นแบบเนี้ย มองว่าหรือเปล่าคะทุกคน ตัวมาใหม่คือฮักกี้วุกกี้กับอมองอัดจำได้ สองตัวด้วยกันเรายังไม่เคยเจอ หรือว่าเคยเจอแล้ว ก็ไปดู part หน้าเจสัน เคยเจอหรือยังอ่ะ น่าจะเคยเจอ ไม่น่าจะเคยเจอแล้ว แต่เจสัน นี่คือไม่เหมือนกับใน Roblox แต่บอกให้ว่า กระโดดสูงยิ่งดีค่ะ มาแล้ว นั่นคือทะเลสาบทะเลสาบ ลงไป ไปไกลๆว่าเพื่อนว่าไปไกลๆเดินเถอะ ทุกคนไปไกลๆแต่เสียดายที่มันวิ่งไม่เร็วค่ะ โอเค กดเหรียญไป สองตัวสองแล้ว โอ้โหแดงนะตัวแดง กองแดงค่ะทุกคนแล้วเราก็นอนในเรือนนี้ เห็นไหม เมื่อกี้เห็นไหม เราจะเดินมาหน้าลิฟต์ตรงนี้นะ โอ้ย มีอะไรอ่ะกล้วยโอ้ย มันเหมือนกับเปลือกกล้วยหรือเปล่าทุกคนมันมีเปลือกกล้วยอยู่ในนี้หรอ ทุกคนมันมีเปลือกกล้วยอยู่ในนี้เดี๋ยวตัวนี้คือตัวอะไร ตัวนี้เรายังไม่เคยเจอจริง ทุกคนตัวนี้น่าจะเป็นโท่ เดี๋ยวมันเหมือนกับม้ามากกว่าโท่อะ ขอดูหน่อยว่าเป็นรูปร่างเป็นแบบ ยังไง เขาเหรอ
All the other king, gida pampara kit rang
อะไร
antro my gong. All the other king, gida pampara kit
อ๋อ Siren Head Siren Head
rang faster than my And the other king gida pampara kit
ไปตรงไหน อะไร
And the other king gida pampara kit
โอ้โหนี่มันคืออะไรอ่ะ
Faster than my bullet. And the other king gida pampara kit
อะไรกันนี่ ไซเรนเฮดขึ้นไปอยู่บนนี้ ได้ยังไงกัน วันนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด subscribe สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ